MICHAELANDING
นี่ครับเพื่อนๆ โรงแรมชีเฮาส์ดานังฮะ คืนละ 1,000 บาท จะให้ดูวิว โอ้โห ได้ side view แบบติดแม่น้ำเลยนะครับ สวยงามมาก วิวดีเวอร์ครับ คุ้มค่า ครับ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็ มีกระจก แล้วก็ โทรทัศน์ LG ฮะ กาน้ำ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า แต่อบผ้าไม่ได้ฮะ แต่รวมๆก็ ดีครับ คุ้มค่า แนะนำ
Space ที่ทำให้คนอย่างพวกเราจากต่างชาติที่ expose to the world แล้วเนี่ยมาแล้วอยากจะอยู่ได้ คือ physical level ทีนี้พอบอกถึงเรื่องspiritual level เราจะต้องหา purpose ให้กับคนที่มาทำไมอยากจะมา
บรรยากาศด้านนอก เวียดนาม ดานัง มองไปทางนี้จะเห็นโกลเด้นบริดจ์ด้วยนะ โกลเด้นบริดจ์ สะพานมังกรนั่นเอง เดี๋ยวออกไปฟิตเนสกัน ครับทุกคน ก็ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะ ก็ฟิตเนสที่จะไปชื่อ Alpha Fitness ก็ค่าบริการดูเช็คในเน็ตประมาณ 120,000 ดอง เดี๋ยวลองไปดูว่าที่หน้างานเป็นไง ก็เดี๋ยวจะไปฟิตเนสก่อนเนาะ Alpha Fitness เหรอ เห็นมันผ่านแถวนี้แหละ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว ซิมโบร ลองมาเข้าฟิตเนสดู ว่า นี่ครับฟิตเนส ก็เดี๋ยวใส่จิมเลยแล้วกัน ตอนนี้ ฮัลโหล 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 ก็ที่จะเล่นวันนี้ก็เป็นวอร์มไหล่ก่อนแล้วกัน ไหล่กับขา Shoulder press. Hey bro, where you from? I'm Michael from Thailand. What is your name?
Alexander.
Alexander. Where are you from?
Russia.
Oh, Russia. Nice to meet you. How long you stay here? How long? Oh, long trip. I'm just 10 days. <laughs> First time. Yes, first time. First time. But it's very nice, nice way. Two? Oh, nice. And what which muscle you play? Muscle? In bicep and shoulder, right? Go, let's go. ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าช่องผมจะเป็นในทางที่ทางไหนเนาะแต่ก็เป็นตัวของตัวเองที่สุด แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดในแบบที่เราทำอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้ว It is not a water, it's a cup of life. ย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องหาอะไรกินก่อน จะมาออกด้วยนะ ไม่งั้นแรงหมด ไป No, no, no. Okay. For your back.
Yeah.
It's maybe it's pain when you, yeah, you just stretch. Okay, focus here. Yes, yes. It's better.
บรรยากาศฟิตเนสนะเพื่อน
ขึ้นไปดูข้างบนกัน อัลฟา บรรยากาศฟิตเนสที่เวียดนามฮะ บรรยากาศดี ลู่วิ่ง แล้วก็ บรรยากาศไวฟ์ดีฮะ ตอนนี้ก็ weight training เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเดิน cardio ต่อเนาะ ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเดินเสร็จแล้ว ตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะมายืดเหยียดโยคะต่อ